พอเลยพอเลยพอเลยไม่ต้องวิ่งตามเลย โอ้ยเช้าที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  ไม่หันไปตีบ้านเราอีกโอ้ชีวิต เช้าสักทีเถอะไม่ไหวแล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเช้าทิ้ง เสียงแม่งอยู่ทุกที่เลยโอ้ขอร้องเช้าทีนึงเถอะ แบบนี้จะแย่นะถ้าไม่เช้าเนี่ยโอ้โหกำพงกำแพงอะไรก็มองไม่เห็น โอ้ยเช้าแม่งตีบ้านประเด็นนี่คือมันตีบ้านไง โอเคเช้าแล้ว โอ้ตายเลยนะผมแล้วเกิดได้ครั้งเดียวด้วยประเด็น อืม เยี่ยมยอด ขวานเป็นไหนวะ เอาขวานมาดิ อืม จริงๆเราเอาต้นเบอร์รี่พวกนี้ไปปลูกก็โอเคนะเดี๋ยวปล่อยให้มันโตได้ปะโอ้มี diamond อยู่ข้างบน อืมอืม ขอ diamond หน่อยแล้วกัน กินเข้าไปครับผมแล้วก็ ขอมาเป็นรองเท้าหน่อยสักอัน เพราะว่าจะได้ช่วยให้เราไปไวขึ้น โอเคล่ะ ตรงนี้มีทรัพยากรเยอะนะผม เก็บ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 ไป เยี่ยม ยอดเยี่ยมมาก ไม่รู้ว่าใครตีบ้านเราอยู่บัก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  โอเคงั้นก็ เป็น เป็นพวกนี้ให้หมดเลยแล้วกัน เป็นไดมอนด์ให้หมดเลยนะผมอุปกรณ์ อย่าไปทำตรงนั้นดิ มันล็อกเป้าไม่ค่อยจะตรงกับเป้านะรู้สึกช่วงนี้นี่มันปัญหาเยอะจริงๆเลย อ่าน่าจะได้ฟาร์มไวขึ้นพอสมควรแหละ เราจะอยู่ตรงนี้แล้วกันนะผมคิดว่าน่าจะจำทางกลับบ้านได้ เดี๋ยวเราจะค่อยกลับบ้านไปตอนที่มันเริ่มหิวน้ำหิวอะไรแล้วกัน เก็บทรัพยากรตรงนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วก็รอให้มันมาเกิดแถวๆนี้แล้วกัน ผีอะ ถ้ามันไป drop แถวบ้านเรามันรู้สึกว่า มันเอาจริงเว้ย โอ้เราได้ดอกไม้ flower อ่าเราเจอหมูพอดีเลย หมู มาเป็นเหยื่อลมด้วยหมู อือ โอ้มีฐานข้างบนอีกสองก้อนนะผม ไอ้หมูตรงนั้นเราเก็บซากมันมายังวะ โอเคหมูตรงนั้นเราเก็บซากมันมาแล้ว ถ้ามันได้รองเท้า silver นี่ก็จะแจ่มอยู่นะ craft กันรัวๆนะผม เดี๋ยวเรามา craft กันแถวนี้แล้วกัน อ่า นี่ไงโอ้วิ่งไวขึ้นมาอีกนิดนึงแล้ว แล้วก็ ตรงนี้โอ้ เป็นอ่า bandage ใช่ไหมเราต้องการ bandage ด้วย bandage โอเคละ ต้องการ กองไฟอีกโอเคมันตีไปไปมันตีตีไป โอ้โอ้แจมแจมแจมโอ้ตีนตีน ต้องการไม้นะผมเราจะได้สามารถสร้าง กองไฟได้เยอะๆโอเคละ ไม่ได้มากก็ได้น้อยหรอวะ เฮ้ยเสียงผู้หญิงอยู่ไหน เสียงผู้หญิงอยู่ไหนจะโอ้ย อยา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 ขอร้องอย่ายิงอีกอย่ายิงอีก อือหือมันวิ่งไวขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้ตัวผู้หญิงเนี่ย เอาติดโอ้ยติดอะไรเยอะแยะ เอาเดินโอ้โหไม่ไม่ยอมเดิน <laughs> เกือบตาย เอาเดินนี่ โอ้ bomber มาด้วยโอ้โหวันที่ห้า bomber ออกแล้ว อุณหภูมิลดด้วยนะผมทั้งหนาวทั้งร้อนปนกันเลย เยี่ยม อย่าทำอย่างนี้โอ้ bomber โอ้โห โคตรจะยาก เสียงผู้หญิงเสียงผู้หญิงอยู่ไหน โอ้หมาหมา เอาติด เอา โอ้มันจะยากไปไหนนะผม ต้องใช้เวลาขนาดไหนกว่าจะผ่านเนี่ย เอา bomber อยู่ข้างหน้าโอ้โหก็จะเยอะ จะเยอะไปไหนจะเช้าเช้าทีขอเช้าที รีบรีบเช้าเลยได้โปรดพีซ พีซเลยพีซเลยเช้าเลยเช้าเลย เช้าเลยโอ้ยไม่ไหวแล้วเนี่ย จะตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้ว เดี๋ยววิ่งลงมาที่บ้านเราสักหน่อยแล้วกัน หวังว่าจะเจอนะ หวังว่าจะไม่หลง โอเคเช้า โอ้เกือบตาย อะไรจะขนาดนั้น ตอนกลางคืน หิมะตก ตอนกลางวันร้อน โอ้โห สุดยอด หิวน้ำอีก มามามา อืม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  รีบๆตายเถอะแมงมุมเอ้ย เองจะอยู่นานไปไหนวะเนี่ย คือมันมาไวนะ มันมาไวค่อนข้าง โอ้โหหมา ใจจริงอยากได้หมาเหมือนกันนะ เราจะได้ทำ เอ้า คลิก เอ้า เอ้า <laughs> โอ้ให้ตายเถอะซาร่า บ้านเราอยู่ไหนเท่านั้นเนี่ยตอนเนี้ย ต้องหาบ้านเรานะผม ไม่งั้นเนี่ยเราจะแย่แน่เลย เราหิวน้ำมากแล้วด้วย หมาป่า เดี๋ยวต่อยหน้าเลยมาดิ รีบๆตายไปเลยได้ไหม รีบๆตายต้องการน้ำ บ้านเราอยู่ไหน โอ้เราเจอตรงนี้บ้านเราก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ปะ ใช่ เยี่ยมมาก โอ้โห โอเคละ เราต้องเอาน้ำใส่เข้าไป เบนเนตหนึ่งอัน จะช่วยชีวิตเราได้เยอะเลย โอเค เบนเนต เราต้องตักน้ำทิ้งไว้ก่อนนะผม เดี๋ยวเราจะได้ รีเลือดกันด้วยอาหารแล้วกัน แต่คิดว่าน่าจะยังไม่ได้รี ถ้าไม่ตายก่อนก็จะได้รีนะ พูดตรงๆ คือกลัวมันปวดท้อง คือกลัวปวดขี้อ่ะประเด็น หิวน้ำโคตรจะไว โอเค รีเลือด เยี่ยมมาก โอเค เอาน้ำใส่เข้าไป โอ้ เสียงตด เอาตัวนี้ใส่เข้าไปเลย ปลูกเข้าไป ขอน้ำมาหนึ่งอัน ขอกับดัก ต้องใช้กับดักช่วยนะผม ถ้าไม่ใช้กับดักช่วยนี่แย่เลย ก็คือไม่ได้ ทดสอบเล่นด้วยนะว่ามันจะยากขนาดนี้นะประเด็น คือแม่งยากชิบหายเลย มีทั้งร้อนและหนาวในคืนเดียวกันนะเข้าใจอารมณ์ปะ โหมันแบบ ไม่ง่ายนะผมที่จะจบ ที่จะจบมันนี่ไม่ง่ายเลย เราต้องไปหาพรรคพวกเรา กองไฟอยู่ตรงนี้ โอ้ยได้ยินเสียงงู โอ้ยอู้ยหลบได้แมทริกได้สุดยอด อย่าลืมดูอุณหภูมิตัวละครด้วยนะผมไม่งั้นแย่แน่ โอ้ห้องน้ำเราอยากได้ห้องน้ำอยู่พอสมควร โอ้ไม่ไม่ไม่น่าไม่ดีเลยไม่ดีเลย ไม่ดีไม่ดี ทางนี้ไม่เอ้ยเดี๋ยวติดก้อนหินโอ้โหโอ้ยตัวโตตัวโตแม่งกัด โอ้ย หกวันแล้วเนี่ย ใจล่มๆใจล่มๆ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค สว่างสว่างสว่างสวัย เยี่ยมเยี่ยมโอ้ มีฐานมีฐาน โอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้โห กะจะไม่ให้หลบให้พักกันบ้างเลยใช่ไหม โอ้ครึ่งคืนแล้วครึ่งคืนแล้วอีกนิดนึงขออีกนิดนึง อ้าวโอ้ยล็อกเป้าโคตรห่วยเลยว่ะ ต้นไม้ต้นไม้หิมะตก โอ้ยหิมะตกมีหิมะตก เราต้องไปเอาหมาป่านะโอ้โหตดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เราจะได้ทำเต็นท์ทำบ้านได้จะได้ไม่หลง หลงอยู่แบบนี้นี่สถานการณ์ไม่ดีนะครับผม โอเคใกล้เช้าแล้วอดทนไว้อีกนิดนึง อดทนไว้อีกนิดนึงนะ โอเคเช้าแล้วล่ะ หมาป่าตัวเมื่อกี้อยู่ไหนเอ่ย มาเป็นเหยื่ออารมณ์ให้เราซะดีๆ เก็บไป เก็บของพวกนี้ไปนะผม หิมะตกแต่ว่ามันร้อนมาก บรรยากาศแปรปรวนมาก แมงมุมช่างมัน โอ้แมงมุมเยอะจัง มันมีไดมอนด์อ่ะอยากได้ไดมอนด์อ่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงทุบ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  โอเคตาย เอาไดมอนด์มานะผมเราจะไปล่าหมากันโอ้ย จะอะไรขนาดนั้นหมาอยู่ไหนวะหมา หมามันวิ่งไล่เราไปไหนแล้วเนี่ย คือมีหิมะปลอยลงมาบางๆด้วยนะผม ซึ่งเราน่าจะต้องสร้างห้องน้ำแล้วก็ อยู่รอดใช่ไหม ต้องการหมาตัวเมื่อกี้อยากได้มันมากเลยทำไงถึงจะได้ เจอหมูเอาหมูก็ได้วะ โอ้ what the fuck แมงมุมตัวนี้ต้องช่วยตีนะผมถ้าไม่ตีนี่ไม่ตายนะ โอ้ดูมันตีดิดูมันตี น่าเกลียดว่ะ นี่ไง อ้าวผิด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 หมูหมู โอเคเราครับ ห้องน้ำโอเคได้ห้องน้ำแล้ว เข้าห้องน้ำก่อนโอ้ช่วยได้เยอะนะผม แล้วก็เดี๋ยวขอ เป็นอ่าที่ซ่อม โอเค อ่ะเยี่ยมเยี่ยม ต้องเอาห้องน้ำไปด้วยนะห้องน้ำทำยากอ่ะ จะให้มาคอยคราฟนี่ก็จะยังไงอยู่ ห้องน้ำมานี่ โอเคกินอาหาร ลดช่อง เออเรียบร้อยเรียบร้อยใช้ได้ใช้ได้ กระดูกมา เอาไอรอนมาด้วย ทีนี้เราก็สามารถกินอาหารและก็น้ำเพื่อเพิ่มเลือดได้แล้วนะ มีตรงนี้อยู่สองอัน โอเครีแล้ว เย้เจอดอกไม้ด้วย เยี่ยม ดอกไม้มา ขอดอกไม้สักหน่อย เลือดจะเต็มแล้วเห็นปะ รีอีกทีนึงดิ โอ้แม่งไม่รีให้ ชั่วร้ายมาก โอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยม ขอถ่านมาเยอะๆเลือดขนาดนี้นี่น่าจะอยู่ได้นะถ้าไม่โดนยิงรัวๆไม่ตายนะผมไม่น่าจะตายเยี่ยมมาก ได้ถ่านมาสามสิบกว่า ขนาดนี้นี่แจ่มแมวมาก ตอนนี้ก็ต้อง เอาเนื้อมาย่าง โอ้เยอะเยอะโอ้ยอีตัวผู้หญิงอยู่ไหนตัวผู้หญิงอยู่ไหน ใจเย็นๆใจเย็นๆพี่ ตัวผู้หญิงอยู่ไหนตัวผู้หญิงอยู่ไหน วิ่งหนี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  โอ้อันตรายนะผมอันตรายเยอะมาก เอาเดินดิไม่โอ้โหมันไม่ยอมเดินให้ตายเถอะซาร่า โอ้ติดติดโอ้โห คือเรามองไม่เห็นอ่ะแล้วมันก็เดินติดอ่ะเห็นปะ ย่างนะครับพี่ ขอร้องเลยพี่ย่างเถอะ จะยากไปไหนเนี่ย โอเคหวังว่ามันจะสว่างขึ้น ต้องพยายามทำให้มันสว่างไว้มองไม่เห็นเว้ยมืด อุ้ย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 ไม่มีเสียงเมื่อกี้ไม่ได้ยิน พอเลยหมาใจเย็นเลย เรามีอะไรเราคุยกันได้ โอ้โหเพียบตีนเพียบเลย โอ้โอ้อีตัวผู้หญิงอยู่ไหนตัวผู้หญิงอยู่ไหน โอ้โอ้โอ้วิ่ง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  โอ้โอเคเริ่มสว่าง โอ้ใช้ได้อยู่เริ่มสว่างแล้วเราน่าจะรอด โอเคเช้าเมื่อกี้เห็นน้ำแถวนี้เราอาจจะเปลี่ยนที่ก็ได้นะเพราะว่าตรงนั้นก็ยังไม่มีอะไรมาก ถ้าตรงนี้มันอยู่ใกล้แหล่งน้ำก็โอเคอะ ที่ตรงนี้น่าอยู่เพราะว่ามันสว่างนะผมมันค่อนข้างสว่างกว่า ตรงเมื่อกี้เยอะพอสมควรเลย อืมอืมกินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไป เฮ้ยเราเจอแหล่งน้ำจริงเว้ย โอ้ตรงนี้ก็โอเคใช่ไหม ตรงนี้ก็น่าจะใช้ได้อยู่ใช่ไหม ปรับปรับ นี่ไงต้นนี้น่าเอามากเลยไอ้ต้น เขาเรียกว่าต้นเบอร์รี่ใช่ไหม ใช้ได้อยู่นะต้นเบอร์รี่เนี่ยเพราะว่าถ้าเราตัดเนี่ยเราก็จะได้ลูกมันมาด้วยแจมยู โอเคเดี๋ยวเราย้ายบ้านมาอยู่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม อ่ามาตั้งบ้านกันสักหน่อย กินเข้าไปกินเข้าไป โอ้ yellowstone สุดยอดโอ้ย เอาเดินดิเอา คือมันทำไมไม่เดินวะ โอ้ เอา วันนี้โทรศัพท์แรมาพิกลพิกลนะผม ปล่อยมันไปปล่อยมันไปเอาเอา โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆโอ้ย โอ้ดูมันตกดูมันตกมันตกแม่งโคตรกวนตีนเลยว่ะ พอยัง โอ้โห ยังไม่พออีก โอเคพอเถอะ เดี๋ยวจะได้สร้างบ้าน โอ้ย อะไรจะขนาดนี้ Yellowstone โอเค ตอนนี้เราก็เหลือแค่ redstone ใช่ไหม อ้าว ของเต็ม ของเต็มก็ปลูกก่อน เดี๋ยวเราปลูกต้นไม้ไว้แถวนี้ก่อนแล้วกัน โอเค นี่หมาไว้หมา หมามาคุยกันหน่อยนี่หมา เฮ้ย ยู what the hell โอเคเรา เราไฟกับหมาก่อน หมา หมา หมาหาเรื่องเหรอหมาฮะ นี่ไง เอากำปั้นทุบหน้าให้ เป็นไงเรียบร้อย อืม เราปลูก ปลูกไปเลย สองแถวรัวๆ อ่า ปลูกไปสิ กลัวทำไมล่ะ นี่ไง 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 โอ้ย เดี๋ยวตั้งบ้านก่อน เฮ้ย ตรงนี้ก็ยังไม่ได้อีก อ๋อ เกือบลืม โอเค เรียบร้อย เราได้ของ โอ้โห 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 มันยังไม่ตายอีกเหรอ ขอโทษหมา หมาขอโทษ กูขอโทษมึงแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวเจอกันคืนแล้วแหละ ไล่หมาก่อน หมามาคุยกันนี่หมา เจอกันคืนแล้วนะผม